ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีมาร์ชเมลโล่ตัวกลมสีชมพู ชื่อว่ามูมู ที่อาศัยอยู่ในโลกขนมหวานที่ชื่อว่าแดนรุ้งกินน้ำ ทุกเช้า มูมูจะเล่นลงจากภูเขาเค้กและว่ายน้ำในแม่น้ำช็อกโกแลต วันหนึ่ง มูมูได้ยินเสียงร้องไห้จากใต้ต้นลูกกวาด มันพบยูนิคอร์นน้อย ชื่อยูยิ้มที่หลงทาง มูมูจึงชวนยูยิ้มขี่สายไหมบินไปตามหาทางกลับบ้าน ระหว่างทางพวกเขาได้พบกับลูกอมพูดได้ชื่อว่าแคนดี้ที่ช่วยอ่านแผนที่จากฟองสบู่รุ้ง ในที่สุดพวกเขาก็พายูยิ้มกลับบ้านยูนิคอร์นได้สำเร็จ ทั้งคู่กลายเป็นเพื่อนซี้ และตั้งแต่วันนั้น มูมูกับยูยิ้มก็มาทานไอศกรีมใต้สายรุ้งด้วยกันทุกเช้า อย่างมีความสุขและหวานชื่น